สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องเบิ้งควายงามราคาดีเช่นเคยนะผม มีภาพพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่การ์ตูนนะครับ บ้านกุดคอมเมยนะครับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ วันนี้พี่เพิ่นมีควายงามมาเปิดนะครับอยู่2ตัวนะครับว่าจะเป็นควายนุ่มน้อยนะครับมีควายเผือกนะครับมีควายสาวมาโชว์ในวันนี้นะครับเดี๋ยวสิเขาสอบถามข้อมูลนะครับ ว่าพี่เพิ่นจะเปิดราคาอย่างนี้นะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะพี่
ค่ะ พี่การ์ตูนค่ะ
ที่ตั้งเฮ้าใส่ก่อนครับ
บ้านกุดข้อเมยตำบลกุดดูอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะจ้ะ
วันนี้มีของมาฝากพี่น้องอยู่2ตัวเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับเอาตัวแรกก็เนี่ยเป็นควายนุ่มบ่ไอพี่
แม่นค่ะ ได้ 16 เดือนค่ะ1
เป็น
ปี 4 เดือน
ปี4 เดือน
แม่นค่ะ
อ๋อตัวใหญ่เลยเนาะ
จ้ะ
นะครับเพิ่นเป็นโรคกองนะครับนี่
เป็นรองลูกเบิ่มพันล้านค่ะ แต่ว่าบ่มีเอกสารค่ะ
แต่ว่าบ่มีเอกสาร บ่มีเอกสารเนาะ
แม่นค่ะ แต่ว่าเพิ่นเอาอัน น้ำเชื้อผสมมาไหมค่ะ ไปซื้อมาผสมเองไหมค่ะ
เกิดจากการผสมแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดใบเสีย
ค่ะ
ก็คือมีซื้อป่ะครับนี่
กล้วยหอมค่ะ
เจ้ากล้วยหอมปี4 เดือน
แม่นค่ะ
สูงไรนะพี่
สูง137ค่ะ
137
แม่นค่ะ
เอามาเบิ่งความรอของเพิ่น เป็นควายน้อยอยู่นะครับกระโหลกใหญ่ดีนะพี่เนาะ
จ้ะ
ควายมีตำหนิเนาะ
บ่ค่ะ
นะครับผู้ใดว่าตามหาควายนุ่มไปคุ้มฝูงนะครับผมเบิ่งเอานะครับอ่องคออกเผาแข้งขาใหญ่เลย เบิ่งลำตัวของเพิ่นนะครับหนาใหญ่นะครับผม อากาศร้อนเพิ่นอาจจะร้อนแน่หน่อย บั้นท้ายใหญ่นะพี่เนาะ
จ้ะ
ท้ายใหญ่ดีเบิ่งอันทะเพิ่นนะครับอันทะเสมอกันสวย นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้เจ้ากล้วยหอมเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ กับเพิ่นก็ว่าเป็นลูกของเบิ่มพันล้าน
แม่นค่ะ
แต่ว่าบ่มีเอกสาร
บ่มีค่ะ เบิ่งโตเลยค่ะ
เบิ่งตัวเบิ่งหน้าตาของเพิ่นเบิ่งท้ายเพิ่นอาจูงท่าเดินท่าย่างให้พี่น้องเบิ่งนะพี่
จ้ะ
นะครับนี่ครับเบิ่งท่าเดินท่าย่างเพิ่นบ่มีตำหนิหยัง
บ่ค่ะ
เพื่อที่ว่าสนใจควายนุ่มน้อยตัวนี้นะครับผม ไว้ปี4 เดือนนะครับสูง137เนาะ
แม่นค่ะ
ตัวนี้เปิดรายนี่พี่
49,000ค่ะ
49,000เนาะ
แม่นค่ะ
ราคานี่ต่อได้คือเอา
ต่อได้ค่ะ
ผู้ใดที่ว่าตามหา ควายนุ่มนะครับไปคุ้มฝูงไปจับสัตว์ไปเป็นพัฒนากันนะครับผม
ค่ะ
49,000นะครับราคานี่ก็ตอนให้เก่า
จ้ะ
บอกเบอร์ไว้กันพี่
093-431-4450 จ้ะ
ของพี่การ์ตูนเนาะ
ค่ะ
นะครับเปิดตัวแรกไว้
ค่ะ
นะครับผมราคาก็ถือว่า นะครับเกษตรกรเลยนะครับให้พี่น้องไปดูแลต่อ
ค่ะ จ้ะ
49,000นะครับพี่น้องครับราคานี่ต่อรองกันได้เดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปกันนะผม
แม่นค่ะ
มาเบิ้งตัวต่อไปกันนะผมอันนี้เป็นควายเผือกแม่พันธุ์นะพี่เนาะ
ค่ะ
ที่ว่าประกันท้อง
ค่ะ
แม่พันธุ์มีซื้อป่ะครับนี่
แม่บัวบานค่ะ
แม่บัวบานเพื่อเป็นสายใดพี่
สายอีสานบ้านเฮาเนี่ยค่ะ
สายอีสานสูงที่
ค่ะ 135ค่ะ ค่ะ
135ท้องที่ว่าประกันไว้ท้องที่
ท้องที่3ของไข่มุกขาวค่ะ
3 ของ
ไข่มุกขาวค่ะ
ไข่มุกขาวของเบื้องเอกสารพี่ อันนี้ผสมจริงมั้งครับเลย
ผสมจริงค่ะ
ที่ว่าอยู่ฟาร์มน้ำไหมตะกี้เนาะ
แม่นค่ะ
นะครับผม เจ้าไข่มุกขาวนะครับฟาร์มของน้ำไหม ผสมจริงอันนี้คือประกันละ
ประกันทองค่ะ
จักเดือนแล้วครับนี่
4 เดือนจะเข้า5 เดือนแล้วค่ะ
สี่เขา5 เดือนเนาะ
แม่นค่ะ
ที่ว่าผสมจริงมาเลย
แม่นค่ะ
นะครับตรวจท้องร้อย
ตรวจทองเรียบร้อยค่ะ
มีคลิปอัลตราซาวด์อยู่
มีค่ะ
สูงที่ 135มาเบิ่งความงามของแม่พันธุ์ตัวนี้เทียนได้ดึงกับยาวนะพี่เนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ลำตัวยาวเจ้าเนื้อ
จ้ะ
เขาขั้นซ้อนสวยนะครับผมเบิ่งหน้าตาเพิ่ง หน้าตาเพิ่นก้อนนะครับ หน้าตาหน้าเขาก้มหน้าลงนิดนึงพี่ขวานคูซองทางนะครับผม ไอ้เขาเพิ่นนี่ ไอ้โดนไหมอะเนาะ
ค่ะ
นะครับเขาบักตัวนี้ซื้อนะครับผมแต่ว่าเขาสวยพี่น้องครับนี่
แม่นค่ะ สวย
นะครับเขากระดานเขาเป็นเขาขั้นซ้อนเลย โอ้บักเผาใหญ่ดีมุ้ยตำเนียง
บ่ค่ะ
นะครับเบิ้งความหนาของเพื่อนพี่น้องครับนี่ เจ้าเนื้อน้ำตัวยาวเลยนะครับในท้องก็คือไข่มุกขาว
จ้ะ
ประกันท้องไว้5 เดือน มาเบิ้งกกหางเบิ้งหลังเพิ่นหลังกว้างนะครับหางเป็นพวงามนมสีเต่าเนาะ
จ้ะ
ผู้ใดที่ว่าตามหาควายเผือกนะครับไปพัฒนาสายพันธุ์กัน แม่ อย่างพี่
แม่บัวบานค่ะ
แม่บัวบานสูง 135ประกันท้องของเจ้าไข่มุกขาวผสมจริงพี่น้องครับนี่
ค่ะ
อันนี้เปิดร้านเถอะ
130,000 บาทค่ะ
130,000 ราคาหนึ่งตอนนี้ก็
ค่ะ ได้ค่ะ
ประกันทอง 100%
ค่ะ
นะครับผมจูงให้พี่จูงให้พี่น้องเบื้องท่าเดินท่าย่างกัน นะครับผู้ใดที่ว่าตามหาควายเผือกนะครับไป พัฒนาสายพันธุ์กันนะครับแม่บัวบานสูง135ประกันทองไข่มุกขาว พี่การ์ตูนเปิดไว้ที่130,000เนาะ
จ้ะ
ราคานี่ต่อรองกันได้
ค่ะ
นะครับผมยังมีตัวนึงที่มาโชว์พี่น้องเบิ้ง
โชว์ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผมมาเบิ้งนะครับตัวสุดท้ายกันที่ว่าพี่การ์ตูนเสียวมาโชว์พี่น้องเบิ้งน้ำเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้มีซื้อป่ะพี่
เก่ากัลยาค่ะ
น้องเก้ากัลยาเป็นลูกสาวของ
เก่าเจริญค่ะ
ลูกสาวเก้าเจริญ
ค่ะ
เพิ่นอายุหลายนะพี่
1 ปี 11 เดือนค่ะ
ปี11 เดือนฟันน้ำนมอยู่เนาะ
แม่น แม่นค่ะ
ควายสาวฟันน้ำนมอยู่ครบ
ค่ะอยู่ครบเลยค่ะ
สูงหลายพี่
145ค่ะ
145แล้ว
ค่ะ
โอ้โหนะครับผมบ่ธรรมดานะครับพี่น้องครับลูกสาวก็เริ่มตัวนี้เคยลงสนามไหมครับนี่
เคยลงหน้าคำให้ค่ะในภายในจังหวัดได้อันดับที่7ค่ะได้
รุ่นจูเนียร์เนาะเมื่อกี้เนาะ
รางวัลนำแม่นแม่นค่ะ
แต่ว่าผ่านมาเมื่อกี้เดือน
ค่ะ เพิ่น
สูงเกินแล้ว
เกินแล้วค่ะ
145แล้ว
แม่นค่ะเพิ่นมาใหญ่ช่วงนี้ไหมคะ
อ๋อเพิ่งซัดขึ้นนี่เนาะ
ซัดขึ้น
ก็คือลงรุ่นจูเนียร์ไปแล้ว
แม่นค่ะ
<laughs> เอานะครับผู้ใดที่ นะครับเห็นแล้ว มักนำนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ว่าราคาเดียว
บ่ค่ะ
คันผู้ใดสนใจขอเบิ่งตัวจริงกันคุยกันอีกแค่นึง
ค่ะแม่นค่ะ
คันว่าอยากได้ปั้นต่อลงสนามต่อ
แม่นค่ะ
รุ่นต่อไปก็น่าจะเป็นรุ่นฟันนมพี่น้องครับเพราะว่าเกินรุ่นจูเนียร์ไปแล้วความสูงของเพิ่น นะครับผมเอาบอกเบอร์อีกรอบนึงกันพี่
093-431-4450จ้ะ
ที่ว่าเปิดราคาเมื่อนี้ก็มีควายนุ่มลอยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
49,000แล้วก็มีแม่เผือก
ค่ะ
ประกันท้องควายมุกขาว
แม่นค่ะ
130,000
จ้ะ
นะครับแล้วก็มีสาวสวยอยู่ในคอกเขานี่
ค่ะ
อันนี้เลี้ยงแต่โดดแล้ว
แม่นค่ะเอามาแต่10 เดือนค่ะจับแต่10
โอ
เดือน้ แม่เพิ่นสูง147พุ่นเด้ค่ะ
นะครับ แม่สูง147แม่ใส่ได้พี่
แม่น หนูเอามาแต่ชัยภูมิค่ะ
ในสายอีสานเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าพันธุกรรมของเก้าเจริญนี่เบิ่งเอาพี่น้องครับนี่ บ่ธรรมดาครับแข้งขา นะครับ ผมว่าหลังจากที่ปล่อยคลิปแล้วนะครับพี่น้องอาจจะสนใจหลายครับเพราะว่าสาวสวยตัวนี้ <laughs> โครงสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเป็นตาลำตัวของเพิ่น
จ้ะ
นะครับหางก็สวย
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนักคำให้น่าจะต้นปีเนาะ
แม่นค่ะว่าเดือนเมษามั้งค่ะค่ะ
เดือนเมษาเมื่อกี้พี่น้องครับผ่านมา4 เดือน
ค่ะ
นะครับความสูงเกินไปแล้วนะครับ145แล้ว
ค่ะ
นะครับอนาคตน่าจะ 150หอดแน่นอนเนาะ
แม่นค่ะ แล้วก็วันศุกร์ก็สินำควายผูมา9 เดือนสูง135ค่ะลูก
เขาเข้ามาเบิ่งกัน
เพชรเหนือเก้าแม่น
เพชรเป็นลูกของเพชรเนื้อเก้าของเสียโซ่เนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะแข้งขาใหญ่คือกันเดี๋ยวค่อยมาชมนำกัน
อ๋อ เอา เข้ามาชมกันเนาะ
<laughs> จ้ะ
คันผู้ใดว่าสนใจน้องเก้ากัลยา
จ้ะ
ลูกสาวก็จะเลื่อนตัวนี้ก็คอยโทรมาถามกันว่าราคาแบ่งปันอยู่ที่เท่าใด <laughs> นะครับผมแต่ว่าก็เป็นลูกรักลูกหวงอยู่แล้ว
จ้ะ
นะครับเขาเบิ่งตัวจริงกันเนาะ
ค่ะ
ที่ตั้งเขาอยู่ที่
บ้านกุดคอเมยตำบลกุดดู่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูจ้ะ
นะครับขอมีซื้อฟาร์มมาพี่
บ้านสวนอาชวินค่ะ
บ้านสวนอาชาวินเนาะ
แม่นค่ะ
นะเพื่อพี่น้องเขามาเบิ่งตัวจริงถามทางกัน
ค่ะ
นะคอยโทรมาคุยรายละเอียดอีกทีนึง
ค่ะ
แต่ที่ว่าแบ่งปันให้ก็มีนุ่มน้อย49,000แล้วก็
แม่เผือก
ควายเผือกนะครับ 130,000ตอนทุกตัว
ค่ะ ได้ค่ะ
อยู่ไกลอยู่ไกลส่งกันได้
ส่งได้ค่ะ
อ่ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องเบิ่งของงามๆในข้อกัน
จ้ะ
นะครับคันมักกะโทรมาคุยกัน
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามเราชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกสิพาพี่น้องมาเบิ่งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ